ปึ๊บกดไปเรียบร้อยครับนี่ครับขึ้นเขียวเรียบร้อยได้รับของฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับ 100% เลยได้รับกันทุกคนนะครับถ้าใครเข้ากลุ่มไปแล้ว โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามที่พี่บอกน้องๆไปเลยนะครับว่าจะมาสอนรับของฟรีในส่วนกล่องตัวนี้ว่ารับยังไงทำยังไงหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับพร้อมกับมา บอกกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ 50 Robux ฟรีๆหรือว่า 100 Robux ฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจก Robux ฟรีๆเนาะครับใครอยากได้อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นแล้วก็ #BreeS Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอพาไปดูอัปเดตใหม่กันดีกว่าอัปเดตใหม่เนี่ยก็จะมีทางด้านของเคียวใหม่นะนี่ครับนี่เป็นเคียวแบบนี้เลยนะครับที่เท่แบบนี้ นี่นะครับแล้วก็จะมีโหมด rank นะครับโหมด rank ใหม่มานะครับนี่ครับสามารถเข้าเล่นได้เลยสำหรับใครที่อยากลง rank เนาะแล้วก็มีทางด้านของ skill นะครับ skill ใหม่นะความสามารถใหม่ก็จะเป็นอันนี้หัวกะโหลกตัวนี้ก็คือเป็น skill Ripper นะครับในราคา 3,000 เหรียญหรือ 3,000 coin เนาะแล้วก็จะมีทางด้านของดาบใหม่นะครับดาบใหม่เนี่ยก็จะมีอันนี้นี่ครับนี่นะครับแล้วก็มีทางด้านของ2อันนี้ แล้วก็ขอบเหลืองเนี่ยก็จะเป็นดาบตัวนี้3ง่ามแล้วก็ดาบแดงตัวนี้นะครับแล้วก็ limited ก็จะเป็นเคียวนะครับเป็นของ limited season ที่6นะครับมาซีซั่นที่6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะแต่ว่าพี่งงว่าอัปเดตตอนนี้เนี่ยไม่มีบอกข้างบนแล้วนะครับไม่แน่อาจจะเป็นอัปเดตใหญ่ในครั้งถัดไปนั่นเองนะครับในส่วน กิจกรรมอะไรนะกิจกรรมวันฮาโลวีนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องรอดูนะครับถ้าใน Discord เนี่ยอัปเดตมาตอนไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะพาเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้นะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนั่นเองนะครับมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมแต่ก่อนจะไปรับของฟรีกันเนี่ยนะครับใครที่อยากได้ไก่เบสบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบแดงดาบเขียวนะครับหรือว่า ไก่เบสบอล 10,000 เหรียญ 10,000 coin หรือว่าจะเป็นดาบเคียวนะครับหรือว่าจะเป็นดาบ rare season ที่ 5 ที่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วแต่เว็บนี้เขามีขายครับมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมก็จะเป็นเว็บ Red Shop เลยนะครับนี่ครับหน้าตาเว็บก็จะมีโลโก้สีแดงแบบนี้เข้ามาเนี่ยกดมาที่ Blade Ball นะครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็น ให้กดสมัครสมาชิกนะครับเราก็สมัครสมาชิกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรามาที่หน้าแรกแบบนี้เห็นไหมเข้าสู่ระบบเสร็จเข้ามาหน้าแรกแบบนี้แล้วก็กดที่ตรงนี้มันจะเขียนว่า Roblox Map Blade Ball นั่นเองเรากดเข้าไปเลยนะมันก็จะมีให้เลือกเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นดาบเขียวตอนนี้ดาบเขียวขาดสต็อกเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้หมดไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือ ดาบไฟนะครับผมดาบไฟ3 ID แล้วก็จะมีดาบ rare นะครับดาบ rare ซีซั่นที่5นะตอนนี้ไม่มีขายแล้วมีในเว็บนี้เท่านั้นนะครับแถมยังได้ Robux ฟรีๆ30 Robux ใครที่อยากได้ดาบม่วงดาบ rare นะครับดาบ rare ซีซั่นที่5เนาะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้วในตัวเกมไม่มีขายแล้วนะครับมีแต่ซีซั่นที่6นะมีขายอยู่ตอนนี้ใครอยากได้ของแถม Robux ฟรีๆก็สามารถมาซื้อได้นะครับหรือว่าใครอยากได้ไก่เบสบอลเงิน 10,000 การันตีเงิน 10,000 ตอนนี้เหลือ10 ID เท่านั้นใครอยากได้รีบมาจัดกันได้เลยหรือว่าใครที่สนใจไก่ตัน Roblox ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับเริ่มต้นที่29 บาทโคตรถูกได้รหัส 100% นะครับผมแล้วก็จะมีสำหรับสายฟรีเนาะก็จะมีโค้ดเครดิตแจกฟรีๆนี่ครับตามนี้เลยก็จะมีแจกฟรีเผ่าไก่ตันเผ่า V4 tier 10 tier 1มีหมดนะครับใครอยากได้กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาได้เลยนะครับผม ใครที่อยากได้เนาะทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันนะครับทีเนี้ย วิธีการกดรับของฟรีทำยังไงนะครับนี่ครับให้วิ่งมาตรงนี้ให้วิ่งเข้าไปในวงตรงนี้นะครับก็คือจะเขียนว่ากลุ่มตรงนี้กดเข้าไปเลยแล้วก็กดตรงนี้ครับปุ่มตัว E นะหรือว่าถ้าใครใช้คอมหรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็กดคลิกเข้าไปได้เลยครับนี่ครับมันจะโหลดแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะบอกว่า like นะครับ all กลุ่มเอ้ย all game นะครับนี่ครับแล้วก็ join the group นะครับเหมือนแบบว่าเราต้องเข้ากลุ่มตัวนี้ก่อนนะครับทีนี้น้องๆหลายคนก็งงว่าพี่แล้วกลุ่มตัวนี้หาจากไหนนะครับกลุ่มตรงนี้เนี่ยพี่เอาลิงก์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์จาก Discord นะที่แอดมินเขาให้ลิงก์กลุ่มมานะถ้าเราเข้ากลุ่มนี้ปุ๊บเราจะได้ของฟรีนั่นเองนะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้รับนะมันยังไม่ขึ้นสีเขียวนะเห็นไหมพอพี่กดเห็นไหมยังไม่ได้รับแบบนี้แต่ว่าทีนี้ทำยังไงทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปในกลุ่มนะครับโอเคมาทีนี้เข้าไปในกลุ่มทำยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็น หน้ารหัสพี่เลยนะนี่ครับที่พี่ล็อกอินเข้ามาทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเรากดลิงก์กลุ่มเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เป็นชื่อกลุ่มนะอันนี้ก็จะเป็นโลโก้กลุ่มเนาะว่า Blade Ball นั่นเองนะครับมีสมาชิก7ถึง7ล้านคนเลยนะนี่ครับสมาชิก7ล้าน 7M นะครับทีนี้ทำยังไงต่อนะครับเรากดเข้าร่วมกลุ่มตรงนี้เห็นไหมตามเมาส์พี่เห็นไหมกดเข้าไปเลยปุ๊บนะครับกดเข้ากลุ่มไปได้เลยนะครับหรือว่าใครให้มียืนยันแบบพี่เนี่ยก็กดยืนยันให้เรียบร้อยนะนี่ครับแก้ไขปริศนาเนาะถ้าให้มาแบบนี้ง่ายๆเลยถ้าใครขึ้นปริศนาเหมือนพี่เนี่ยเลข0คูณน้องเป็ดก็คือเป็ดในรูปเนี่ยไม่มีสักตัวก็คือ0เราก็กดเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมไม่มีน้องเป็ดนะกดส่งได้เลยนะครับมีให้ ตรวจสอบ5ภาพนะอันนี้คือ3คูณกล้องก็คือกล้อง3ตัวนะเราก็หากล้อง3ตัวแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับส่วนภาพที่3คือน้องเป็ดหรือน้องไก่เนี่ย1ตัวนะครับเราก็เลื่อนไปหาน้องไก่1ตัวนะครับนี่ครับเห็นไหม1ตัวเราก็กดเข้าไปเลยกดส่งจากนั้นรูปที่4คืออะไรรูปที่4คือตรงนี้เหมือนหมวกเลยหมวก0อันนะครับเราก็เลื่อนหาที่ไม่มีหมวกนะภาพนี้ไม่มีหมวกเราก็กดส่งไปได้เลยครับนี่ครับแล้วก็ภาพสุดท้ายคือ นะครับนี่ครับรูปมือ2อันเนาะรูปมือ2อันอันนี้อันเดียวเนาะเลื่อนไปอันนี้2อันนะโอเคกดส่งได้เลยครับถ้าติ๊กถูกปุ๊บอ่ะแบบนี้ไม่ผ่านนะของพี่ผิดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่นะอันนี้รูปมือ0อันปึ๊บเราต้องเช็คดีๆนะรูปต้องเช็คดีๆนะตรงเนี้ยนะครับของพี่ผิดบ่อยมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับภาพมันงงๆนะเดี๋ยวพี่จะเริ่มใหม่นะปุ๊บไปแล้วก็กล้อง0ตัวนะกล้อง0ตัวกล้อง0ตัว อันนี้ต้องเช็คแบบละเอียดเลยนะถ้าผิดอันเดียวก็คือต้องเริ่มใหม่นะครับผมถ้าผิดอันเดียวต้องเริ่มใหม่นะอันนี้2อันต้องดูดีๆนะครับอันนี้2อันโอเคปุ๊บแล้วก็อันที่3อันที่3เครื่องบิน1ลำนะครับเครื่องบิน1ลำปุ๊บปุ๊บอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเครื่องบิน1ลำมาละปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ภาพสุดท้ายดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่านะน้องเป็ด2ตัวนะครับน้องเป็ด2ตัวนี่ไงน้องเป็ด2ตัวปุ๊บกดเข้าไปเลย นะครับเรียบร้อยนะครับการพิสูจน์ยืนยันสำเร็จนะครับทีนี้มันจะเด้งเข้ากลุ่มไปเลยปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมเข้ากลุ่มสำเร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นทำยังไงต่อนะครับให้เราเข้าไปที่ตัวเกมเหมือนเดิมนะครับตามที่พี่บอกไปว่าเมื่อกี้กดแล้วมันไม่ขึ้นสีเขียวใช่ไหมถ้ามันได้รับของรางวัลเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูใหม่ปุ๊บกดเข้าไปในวงเหมือนเดิมแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับปุ่ม E ในมือถือนะแล้วก็ถ้าใครเล่นในคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กก็กดคลิกได้เลยครับปุ๊บกดไปเรียบร้อยครับนี่ครับขึ้นเขียวเรียบร้อยได้รับของฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับ 100% เลยได้รับกันทุกคนนะครับถ้าใครเข้ากลุ่มไปแล้วนะครับได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย52เหรียญ coin ก็ถือว่าเป็นของฟรีนะก็ถือว่าคุ้มนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปเข้ากลุ่มนะใครที่ยังงงตัวนี้อยู่เฮ้ยพี่ทำยังไงนะครับผมกดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับผมก็คือให้เข้าไปที่เหมือนพี่อ่ะที่พี่สอนเลยนะครับทำตามพี่ยังไงก็ได้แน่นอนนะครับนี่ครับตอนนี้ก็คือพี่รับไปแล้วมันจะขึ้นบอกว่าภาษาอังกฤษแบบนี้เลยไหมนะครับเราได้เข้ากลุ่มไปแล้วแต่ว่าถ้าใครยังไม่เข้ากลุ่มเนี่ยมันจะบอกว่าให้จอยเข้าไปในกลุ่มนะถึงจะได้ของรางวัลตรงนี้นั่นเองนะครับไม่ง่ายเข้าใจง่ายครับแล้วก็ได้จริงด้วยนะครับปกติเนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่ไม่เห็นใครสอน กิจกรรมนี้เลยพี่ก็เลยมาสอนแล้วกันนะครับเผื่อน้องๆหลายคนยังไม่เข้าใจเนาะพี่ก็สอนแบบละเอียดให้เข้าใจเลยนะครับส่วนใครที่ได้รับของฟรีแล้วได้รับเหรียญ coin แล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยแล้วกันนะครับหรือว่าใครที่อยากได้ของฟรีอยากได้ Robux ฟรีๆนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นนะครับแล้วก็คอมเมนต์ #BreeS Channel ไว้ด้วยนะครับต่อจากชื่อเล่นเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ไก่เบสบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ 10,000 เหรียญ coin หรือว่าจะเป็นไก่ดาบเขียวดาบแดงนะครับดาบ rare ทั้งซีซั่น5แล้วก็ซีซั่น6ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับเว็บ Red Shop นั่นเองนะครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับอยากให้พี่สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ